<laughs> ไม่ถือปืน ตายวงนี้ นี่แน่ <laughs> แค่นี้ก็เอา <laughs> พอไม่ให้เพื่อนว่า <laughs> ใครสนใจให้เราไปร้านไหม เราจะแบบว่าเป็น support ที่ดี สัญญา ชูสองนิ้ว ควายกัน <laughs> ขึ้นอีกไหมเนี่ย เก็บ rank CC แบบไกลกาปลากระป๋องฮะ Let's go Oh my god เสียงดังเวอร์ หูจะแตก สุ่มทีมเอานะ เพราะว่าเป็นคนไม่มีเพื่อน ไม่มีคนเล่นอ่ะ <laughs> คุยกับใคร
I will ensure the Yagami name lives on.
เขาบอกว่าเรากากเกินปุย
The young Tatsuya knows how to get things done.
เขาก็เลย ไม่เล่นกับเรา ไม่ใช่ละ ไปกันเพี้ยนไปกัน
ถึงเวลาลุยแล้ว
แม่นแล้วกดตรงไหนวะ ไหวไหมนะ ก็เพื่อนก่อนนี่แหละ
First blood.
ใครขับแท้ ใครขับแท้หญิง
Double kill.
ระเบิดผู้ใด <laughs> ผู้ใดยิงทางเทิง เอาข้างล่างนี่หว่า <laughs> นึกว่าข้างบนปะโตะ เฮ้ยเราลาดเพื่อนหรือเปล่าวะเราลาดไปตั้ง 3ตัวแน่
Triple kill.
เราขอโทษ เราขอโทษ อยู่ใส่วะหาว่าพ่อ อ๋ออยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างฝั่งนี้ อุ้ยเราของเพื่อนไปตั้งตัวหนึ่งแน่2ตัวป่ะ <laughs> 3ตัวหรือเปล่า จะโดนด่าไหมนะอย่าด่าเรานะ เรายิ่งบอบบางอ่อนแออยู่ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยจอย อย่าด่าเรานะเพื่อนอย่านะ ลาดไป3ตัวเอง เงื้อ เราสัญญาว่าเราจะลาดต่อไป น่าจะเอาอัพไปนี่ก่อนเนาะอัพมาอัพไปนี่ก่อน ด้วย ใจ โอ้อยู่ระยะไกลเลยนุ่น โอ้โหหาทำเด้อ ไม่น่าเลยเป็นไงล่ะ
First blood.
โอ้เขาชอบวิ่งมาฝั่งนี้กันใช่ไหม วีเราแบบไปยืนจูดูทั้งที่เห็นว่ามันมี2ตัวนะ แต่เราก็ไปยืนจูดูเขาจริงปืนอะไรวะ โอ้
Double kill.
โดนหัวกระบาลแยกเลย เอา อุ้ย นี่แหละเราล้านของคนนี้แหละดูทรงเขาจะมีคิวมาก โอ้ยหลังหักหลังหัก
Double kill.
อุ้ย
Triple kill.
เยี่ยมเราลาดของนายใช่ไหมเราขอโทษ เดี๋ยวเราจะลาดต่อ
ขอของหน่อย
ไม่มีตังค์แล้วอะ เอ๊ะ กระสุนเยอะหรอ ยิงทิ้งยิงขว้างมากแม่อุ้ยดู damage ตะมุตะมิ damage นี่ไม่ได้แต่นี้เนี่ยแหละเหตุผลที่คนที่เขาไม่ให้เราไปเล่นด้วยนะคะ เราลาดชาวบ้านเขานั่นเอง ไม่ได้ตั้งใจอ่ะไม่ได้เจตนาด้วย เป็นเองนะแม่ เงียบเอ้ย ไปนู่นละไปไหนเพื่อนวะ เรียงละมั้งคนนั้นอะ
First blood.
เยี่ยมเลย
อยู่ไหนวะ ไหนนะโอ้เพื่อนตึงอ่ะตาเนี้ย เพื่อนแหว่งเรายิงมั่ง เรายิงมั่ง เอาเดินสิ เพื่อนกู
Double kill. Triple kill.
โอ้เหลือตัวข้างบน <laughs> ตายวงหนีบ เหลือตัวข้างบนอ่ะอุ้ยเพื่อนจึงมากเลยอ่ะ เพื่อนเก่งแท้ ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะเดินเล่น แบบชิวๆเพื่อนเก็บเบิร์ด เพื่อนตุงฮะเพื่อนตุง ไปด้วยไปด้วยกลัว ผมไปด้วยครับ มีความพยายามมากเลยนะ กดสุ่มมา เล่น44กดสุ่มมาตั้งแต่แบบดาวตะมุตะมิ ใครสนใจให้เราไปลาดไหมคะ ถ้าแบบว่าให้เราลาดนี่เราแบบ ไหนอะ หาไม่เจอ
First blood.
หาไม่เจอเลย ทำเอา damage กันได้ หาคนไม่เจอ
Double kill.
พบศัตรูแล้ว
ไหน ไหนอ๋อ โอเคเลย เอาเพื่อน